สวยยัง
แต่งตัวสวย
ไม่คิดว่ามันจะยิ่งใหญ่ขนาดนี้นะวันเนี้ยเอาจริงๆไม่ อ่ะไม่มีไฟอีกไปอีกไปอีก
พร้อม
ขอไปดูข้างนอกว่ามันเลิศหรือเปล่าปะขอไปดู ทุกคนเมื่อกี้เพิ่งแต่งหน้าทำผมเสร็จนะคะ ก็อาจจะแปลกตากันนิดนึงว่าตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนนะคะ ตอนนี้เราอยู่ข้างนอกนะคะ ก็คือวันนี้จึงได้รับเชิญมาเป็น speaker นะคะของ Schneider นะคะ ก็เตรียมตัวมาตั้งแต่เมื่อคืนนั่งท่องบทนั่งคิดบทนะคะ ก็หวังว่าวันนี้จะผ่านไปด้วยดีค่ะ เดี๋ยวทีมงานน่าจะตามพวกเราไป blocking เดี๋ยวเราไปดูเบื้องหลังก่อนขึ้นเวทีกันค่ะ
คุณเจอนี่คุณปุ๊กนะคะ จากทีมชไนเดอร์นะครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
นะคะ แล้วก็นี่คุณจันทรัตน์ค่ะ
สวัสดีค่ะจะดูทาง
สวัสดีค่ะ
เป็นมา
Marketing Communication ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณที่เลือกจือนะคะ
ยินดีมาก ค่ะ แล้วก็พอดู background แล้วคุณจือเป็นหลานของคุณวิทยวัฒน์ใช่ไหม
ขอบคุณมากเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
คะ คุณวิทยวัฒน์ก็เป็นคนหนึ่งที่ชอบแบรนด์ Clipsal ที่เคยอยู่ออสเตรเลีย แล้วเราจะเป็นแบรนด์ที่ under Schneider
เอา อ๋อ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ อย่าใช้ตั้งแต่ยุคแรก ๆ เลยค่ะ
insight มาก insight มาก
ใช่ค่ะ
พูดได้นะ พูดได้ พูดได้ พูดได้
คุณจือต้องเปลี่ยนแล้วล่ะ
<laughs>
การ เดี๋ยวเราจะล็อก row แรกไว้ให้นะคะ แต่ว่าเดี๋ยวตอนที่ขึ้นเวทีคุณจือจะอาจต้องนั่งด้านหลังก่อนแล้วจะขอให้เดินผ่านแคทวอล์ก
ได้ค่ะ ได้ค่ะ ได้ค่ะ
ขึ้นมาแล้วก็ขึ้นตรงนี้
มันเหยียบได้เลยเหรอคะ
เหยียบได้เลยค่ะ มันเป็นไม้แล้วก็ติดแค่ LED ด้านข้างนะคะ
โอเค ขอบคุณนะคะ ตื่นเต้นเนาะ พี่จะตื่นเต้น
เมื่อกี้ไปดูเวทีมาเป็นไงบ้างตื่นเต้นกว่าเดิมไหม
มันยิ่งใหญ่เกินไปอะ
เอาอยู่ครับคุณจือแค่นี้ถือว่าสบายมาก
ปกติพูดหน้ากล้องจะคัดกี่คัดก็ได้ปะ
แต่อันนี้ห้ามคัดเนาะ
อันนี้คือห้ามคัด แล้วผู้ใหญ่เยอะมากแต่เห็นไหมฝรั่งคือเต็มเลยอ่ะ
แขกเยอะผู้ใหญ่เยอะอันเนี้ย ได้ยังไงก็ได้วันเนี้ย
โอเค เรากินข้าวได้ใช่ปะ
ใช่ต้องกินข้าว
ลดความอ้วนอยู่นะคะ ดูข้าวดิ แง่
อดทนนะครับ
อดทนค่ะ มันคืออะไรนะพี่นะ
ข้าวสเต็กอกไก่320 แคล
คุณจือกินอย่างนี้ทุกวันเลยไหมครับ
ทุกวันค่ะ ทุกมื้อค่ะ กำหนดโดยคุณต่าย ลงมา2 โลแล้วนะ ว่าไม่ได้นะ เหลือ4 โล
ถ้าท่านพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณจือ นฤดีสุนทรวิเนศค่ะ
คือจือค่ะได้ออกแบบบ้านมากมายนะคะ แล้วก็ส่วนมากน่าจะ100%เลยเป็นงาน Luxury นะคะ ทุกหลังอย่างที่พี่วินบอกนะคะ จะมี requirement ที่น่าสนใจมากๆ ไลฟ์สไตล์แต่ละท่านก็คือสุดโต่งสุดๆ แล้วก็ไม่เหมือนกันเลยนะคะจือก็เลยตั้งคำถามค่ะว่าความจริงแล้ว Luxury คืออะไรคะสมัยเด็กๆนะคะ ตอนนั้นเริ่มทำงานปีแรกค่ะ ก็นึกว่า Luxury คือวัสดุที่หรูหราหรือเปล่า จือได้ออกแบบหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งที่สามารถสเปคพื้นตารางเมตรละ 3-4 พันได้ แต่ว่าเพื่อนข้างๆ สเปควัสดุต้องไม่เกิน 300 บาท เราก็เลยนึกว่าเฮ้ยเราทำงาน Luxury อยู่ แต่ต่อมาค่ะ พอเราได้ทำให้กับ millionaire กับ billionaire มามากมายเลยเข้าใจว่าจริงๆแล้วประสบการณ์คือสิ่งที่เขากำลังมองหาค่ะ experience เวลาที่เขาเดินเข้าไปในบ้านจริงๆอ่ะเขากำลังมองหาอะไร อย่างเช่น เข้าไปในบ้านแล้วก็รองเท้าวางระเกะระกะอยู่หน้าบ้านความ luxury มันหายไปค่ะ แต่บางคนเดินเข้าไปในบ้านแล้วก็มี shoes room ที่ยิ่งใหญ่ สามารถแบบ display รองเท้าที่สะสมมาแบบเป็นพันๆคู่ อันนี้คือความใส่ใจที่เราจะต้องลงไปให้detail ในแต่ละหลังนะคะ ดังนั้นความ Luxury แล้วจริงๆอ่ะมันไม่ใช่ของแพงค่ะ มันต้องคุ้มค่า อันนี้คือสิ่งที่จือได้เรียนรู้มาในรอบ 10 ปีที่ผ่านมาค่ะ อันนี้ก็เป็นผลงานของทางเรานะคะ W Group นี่ก็เป็น Penthouse อยู่ที่ทองหล่อนะคะ เป็นอะไรที่ challenge เหมือนกัน เพราะว่าทางโครงการอ่ะเขาให้บันไดมาแล้วค่ะ เป็นบันไดหลบอยู่ข้างหลังค่ะ แต่เราทุบออกหมดเลย แล้วก็สร้างโครงสร้างใหม่ขึ้นมา ก็คือเป็นบันไดวนตรงกลางนะคะ โดยที่โจทย์เราก็คือเจ้าของเป็น celebrity จือก็อยากจะสร้าง identity ให้เขาเวลาเขาไลฟ์ลง TikTok ลง IG อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เวลาเขาไลฟ์เนี่ยจะอยากให้เขารู้เลยว่านี่คือบ้านของเขานะคะ อันนี้ก็เลยเป็นหนึ่ง focal point ที่เราทำนะคะ อันนี้ก็เหมือนกัน interior design อะค่ะ ส่วนมาก experience ต่างๆอะมันจะรู้สึกโอ่อ่าเวลาแบบได้เจอบันไดที่มันแบบเฮ้ยทำได้ยังไงอะไรเงี้ยนะคะ บันไดโค้งๆ บันไดแบบที่ต้องใช้วิศวกรรมสูงเข้ามาช่วยเนี่ย อันนี้ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่จือก็เชิญชวนให้ investor นะคะลงทุน เรื่อง customize furniture ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เราชอบทำนะคะ ก็คือเราจะลงไปคุยเลยว่าจริงๆโซฟาตัวนี้เอาไว้โชว์หรือเอาไว้นั่ง แต่ถ้าไว้โชว์เนี่ยเดี๋ยวเราทำให้เท่ๆได้นะคะ แต่ว่าถ้าไว้นั่งเนี่ยเดี๋ยวบอกด้วยจะได้แบบเชิญไปช้อปปิ้งด้วยกัน เพราะว่าโซฟาแต่ละอันมันไม่ใช่แบบว่าจะเหมาะกับทุกคนนะคะจือจะบอกเสมอเลยว่า 2 สิ่งที่ควรจะลงทุนในบ้านก็คือฟูกนอน เพราะว่าเรานอนมากกว่า 6 ชั่วโมงต่อวันนะคะ กับโซฟาที่เราอาจจะนั่งมากกว่า 1 ชั่วโมงต่อวันนะคะสรีระแต่ละคนจะไม่เหมือนกัน หมายความว่าความลึกความกว้าง ความยวบของโซฟาจะไม่เหมือนกัน สมมติเราซื้อโซฟาตัวละล้านกับโซฟาตัวละหมื่นexperience ตรงเนี้ยมันก็จะแตกต่างกัน อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับowner ด้วยว่าเขาเข้าใจความ luxury ตรงนี้ขนาดไหนนะคะ ดังนั้น จืออยากจะสรุปคร่าวๆนิดหนึ่งค่ะว่า Luxury อ่ะจือก็ให้ความสำคัญกับ craftsmanship กว่าจะพิถีพิถันนั่งเย็บโซฟากันมาเป็นเดือนๆเนี่ยเขาถึงเก็บตังเราได้ตัวละล้าน อันนี้ก็คือความ Luxury นะคะ ต่อไปคือ personalization หมายความว่าอย่างบ้านแต่ละหลังอะค่ะ เราจะต้อง customize อย่างหลังนี้ค่ะ สามีภรรยาคู่นี้ชอบแตกต่างกันค่ะ หมายความว่าภรรยาชอบแบบ French Classic ค่ะ แต่ว่าตัวสามีเป็นเชฟแล้วก็สะสมกาค่ะ ถ้าทุกคนเห็นกาฝั่งซ้ายนะคะ จะมีกาเป็นร้อยใบเลย ซึ่งอันนี้จือขออนุญาตเขาว่าคัดมาเฉพาะตัวที่อยากจะเก็บจริงๆนะคะ เดี๋ยวจือจะทำชั้นให้ อันนี้เป็นกาจากประเทศจีนนะคะ ดังนั้นการผสมผสาน French Classic กับกาจากประเทศจีนมันก็ออกมาเป็นประมาณนี้ค่ะ ไปต่อนะคะ หลังเมื่อกี้เป็นหลังคุณลูกนะคะ อันนี้หลังคุณพ่อคุณแม่ personalize อันนี้คืออะไร จือมักจะให้ทางดีไซเนอร์ในทีมจือหรือว่าลูกน้องจือเนี่ยค่ะ ช่วยสังเกตเวลาไป รับ brief กับลูกค้าค่ะ ว่าสรีระลูกค้าอ้วนผอม สูงเตี้ย นิ้วใหญ่ นิ้วเล็กอะไรแบบนี้ค่ะ สิ่งที่เรา customize คือเก้าอี้หัวโต๊ะตรงนี้ค่ะ จะต้องรับน้ำหนักคุณพ่อที่หนัก 120 โลนะคะ อันนี้ก็จะเป็นความ luxury อย่างหนึ่งที่เขาจะได้รับนะคะ การนอนแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ โตมาไม่เหมือนกัน ความ luxury ไม่เหมือนกัน บางคนอาจจะต้องแบบกระโดดขึ้นเตียงเหมือนที่วาทานิกาที่จะต้องเดินบันไดขึ้นไป แล้วก็นอนบนเตียงสูงๆ บางคนโตมากับการนอนพื้น การนอนบนฟูกไม่ได้หมายความว่าจะ luxury ไม่ได้นะคะ อันนี้เราก็ elevate การดีไซน์แล้วก็ดึงวิถีการใช้ชีวิตของเขามาใช้ในงานค่ะ แล้วเดี๋ยวนี้ค่ะเป็นกระแสหลักเลยในการที่จะต้องสะสม figure นะคะ อันนี้ก็จะเป็นสิ่งหนึ่งที่สามารถโชว์ความเป็นตัวเองมากๆของลูกค้าได้นะคะ ว่าเขาแบบสะสม Bearbrick นะแบบกี่พันเปอร์เซ็นต์1,000% 100%แล้วก็เรา customize ให้ทุกตัวที่เขารักอะค่ะ เข้าไปอยู่ในห้องนอนเขาได้ค่ะ อันนี้ก็เป็นโรงแรมอามันนะคะ เป็นตัวอย่างที่ดีมากๆที่เป็น case study ให้ดีไซเนอร์อย่างเราอะได้มองเข้าไปนะคะ มันมีทั้งความ luxury มีทั้ง sustainable นะคะ มันโอบล้อมด้วยธรรมชาติแล้วก็ blend in เข้าไปนะคะ อันนี้จะเป็นอามันที่เกียวโตนะคะ ถ้าทุกคนเห็นเนี่ย คือเขาจะรักษาต้นไม้ทุกต้นที่อยู่ใน site ไว้นะคะ แล้วก็เอาสถาปัตย์ไปโอบล้อม อันนี้ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่เราสามารถเห็นว่าความยั่งยืนของธรรมชาติสามารถไปกับงานออกแบบได้ค่ะ ต่อไปนะคะ น่าจะเป็นหัวข้อสุดท้ายที่วันนี้จะมาพูดค่ะว่าความ Luxury มันจะไปอีกเลเวลหนึ่งได้ยังไง เมื่อต่อเมื่อทุกคนก็ชนะด้วยวัสดุที่แสนแพง ด้วยประสบการณ์ที่หาที่ไหนไม่ได้ หรือว่าการ customize requirement ต่างๆ ที่มันแตกต่างกันนะคะ อย่างที่บอกค่ะ การที่เทคโนโลยีมันพัฒนาขึ้นเรื่อยๆ งาน craft ก็จะแม่นยำขึ้นเรื่อยๆ อย่างเช่น โรงงานไม้ค่ะ แต่ก่อนใช้มือไสอย่างนี้ใช่ไหมคะ แต่เดี๋ยวนี้เขาใช้ CNC ตัดทุกอย่างมันเงียบกริบ แล้วก็แบบทุกอย่างตรงไปหมด ความ Luxury ของจือจริงๆ แล้วอ่ะมันคือความเนียบตรงนี้แหละค่ะ ที่ มือเรามันอาจจะทำแทนไม่ได้นะคะ ดังนั้น robotic ที่จือกำลังพูดถึงหมายถึงว่าโรงงานที่ใช้เครื่องจักรเข้ามาช่วยทำให้งานมันเรียบร้อยแล้วก็แม่นยำขึ้นเนี่ยก็ช่วยทำให้งานมัน luxury มากขึ้นนะคะ ต่อไปนะคะเรื่อง smart home ซึ่งอันเนี้ยเป็น requirement หลังๆเนี่ยน่าจะเป็นทุกหลังในเกือบ 100%ว่าขอเป็น smart home นะคะ แล้วก็ Schneider ก็มี smart home ด้วยอย่างที่ทุกคนได้เห็นไปนะคะ ดังนั้นอย่างที่ทุกคนกำลังเข้ามาอินกับเทคโนโลยีแล้วเนี่ยคือจริงๆเราดีไซเนอร์ก็จะต้องปรับตัวไปด้วยนะคะ อย่างการตีกอล์ฟอะค่ะแต่ก่อนเนี่ยเราก็ต้องตีกอล์ฟออกรอบขับรถไปพัทยากว่าจะกลับมาใช้เวลาหลายชั่วโมงใช่ไหมคะ แต่เดี๋ยวนี้ค่ะ บ้านเกือบทุกหลังที่จะออกแบบ request กอล์ฟซิมค่ะ หมายความว่าเราสามารถซ้อมกอล์ฟที่บ้านได้เลย วงสวิงต่างๆ ก็คือข้างหลังนี่บางบ้านคือเป็นบาร์คือจริงจังเลยนะคะจะอาจจะไม่ได้เอามาให้ดูทุกหลัง แต่แค่เอามาให้ดูเป็นคอนเซปต์ว่าเดี๋ยวนี้คือไลฟ์สไตล์คนเปลี่ยนไปค่ะ แล้วเทคโนโลยีช่วยให้เราแบบใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้นจริงๆค่ะ แล้วก็เรื่องไฟที่แบบมี lighting ต่างๆเนี่ยค่ะ อย่างแบบ home theater ที่จือต้องทำก็จะมีเรื่อง lighting แล้วก็เรื่องเครื่องเสียงต่างๆ เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะ ดังนั้นคือสิ่งที่จืออยากจะย้ำเตือนให้กับดีไซเนอร์ทุกคนหรือว่า developer ทุกท่านนะคะว่าจริงๆอ่ะถึงจะมีตัวเทคโนโลยีเข้ามาแล้วก็อย่าลืมเรื่อง human touch นะคะ ซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆนะคะ เราในฐานะดีไซเนอร์ค่ะ ก็เหมือนกุมอำนาจทุกอย่างในการที่จะสั่งของที่จะสเปคใด ๆ ในบ้านเลย จริงๆ ถ้าเราได้เลือกของดีๆ ให้กับลูกค้าค่ะ ทุกๆ ครั้งที่เขาเปิดสวิตช์ปิดสวิตช์อยู่ที่บ้านเนี่ยอีกกี่หมื่นครั้งเขาจะชมเรา อันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เราสามารถสร้างความแตกต่างแล้วก็เปลี่ยนแปลงนี้ได้นะคะ ดังนั้นวันนี้จืออยากจะทิ้งท้ายให้ทุกคนค่ะว่าจริงๆความ luxury จะผ่านมาเป็นร้อยหลังแล้ว แล้วสำหรับทุกคนน่ะความ luxury คืออะไร อันนี้ก็อาจจะต้องกลับไปตีโจทย์กันใหม่ค่ะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากๆคุณจือคะเรื่องของเทคโนโลยีจะออกแบบยังไงที่นำเทคโนโลยีเข้ามาแล้วสามารถที่จะออกแบบที่ยั่งยืนได้ในอนาคตคุณจือมองว่าไงคะ
คือจือไม่ใช่เป็นแค่ดีไซเนอร์นะคะจือเป็นนักธุรกิจด้วยจะเป็นเจ้าของ firm ด้วย ดังนั้น man hour ในการลงไปในการดีไซน์เนี่ยสำหรับจือก็เป็นทรัพยากรอย่างหนึ่งนะคะ ดังนั้นเทคโนโลยีที่เข้ามาช่วยทุ่นแรงสำหรับจือตอนนี้คือจะใช้ AI เริ่มเอาแบบ AI มา gen ภาพต่างๆ เพื่อให้ลูกค้าเห็นคอนเซปต์ก่อนที่เราจะลง detail นะคะ ก่อนหน้านี้เราต่อต้านและกลัวมากว่า AI จะมาแทนเราหรือเปล่า แต่คือจริงๆอ่ะพอเราเอา AI มาช่วยเราทำงานอ่ะจึงไม่ต้องจ้าง copywriter จึงไม่ต้องจ้างmarketing Director เลยจือไม่ต้องจ้าง CFO เลยจือทำทุกอย่างเองโดยใช้ AI นะคะ ดังนั้นการที่ลดทรัพยากรคนน่ะจือว่าสำหรับมุมมองจือเนาะน่าจะช่วยในการออกแบบได้เยอะมากค่ะ
อยากจะฟังคำแนะนำค่ะจากทั้งสองท่านในการเลือกวัสดุค่ะที่ยั่งยืนในการออกแบบ
ก็วัสดุที่ยั่งยืนเนี่ยครับในแต่ละคนเขาก็อาจจะมีมุมมองของคำว่ายั่งยืนที่ต่างกันนะครับบางท่านก็บอกว่ายั่งยืนเนี่ยขอแบบว่าเป็นของเทียมก็ได้แต่ไม่อยากที่มันมีคราบอะไรขัดถูง่ายดูแลง่ายแต่บางท่านก็บอกว่าไอ้ของที่เป็นอย่างนั้นน่ะมันไม่ยั่งยืนในการผลิตนะเพราะมาทำจากพลาสติกแต่การที่เราลำบากในการไปดูแลเนี่ยก็เป็นมุมที่ยั่งยืนของเขาอะฮะดังนั้นผมเลยมองว่าความยั่งยืนเนี่ยมันอาจจะเป็นอะไรที่เปิดกว้างครับว่าเรามีบุคลิกแบบไหนเราเป็นคนยังไงแล้วก็เลือกสิ่งที่มันเหมาะสมกับเราครับ
ปิดท้ายที่คุณจือค่ะ
คือจือก็รู้จักแบรนด์เฟอร์นิเจอร์แบรนด์หนึ่งค่ะ ที่เขาแบบไปเอาคานไม้100 ปีที่อังกฤษที่เขาแบบรื้อบ้านไม่ใช้แล้ว แล้วก็ไม่ได้เอาไปทิ้งเอามาทำเป็นเฟอร์นิเจอร์ที่มัน exclusive มากๆ คือมีแค่ไม่กี่ชิ้นในคอลเลกชันนี้สำหรับจืออันนั้นก็คือความยั่งยืนค่ะ คือเราไม่ได้ทิ้งวัสดุธรรมชาติไปฟรีๆ แล้วก็เหมือนมันมี history แบบมันมีเรื่องราว storytelling ด้วยว่าอุ๊ยมันเป็นคานไม้ของบ้านที่อังกฤษเลยนะอะไรอย่างเงี้ยกับอีกหนึ่งอย่างที่บ้านเลี้ยงแมวค่ะ ล่าสุดไปซื้อโซฟาที่เลือกfabric เองก็คือเป็น pet friendly น้องแมวข่วนก็ไม่เป็นรอย น้องแมวจะน้ำลายหกก็เช็ดได้ ป้อนขนมน้อง แล้วมันเลอะก็เช็ดได้ อันนี้คือจือรู้สึกว่าเอ้ยอันนี้ sustain สำหรับจือ เพราะว่าอย่างพี่บินบอกมาแล้วแต่คนจะตีความค่ะ แต่สำหรับจือคือถ้าเราไม่ต้อง maintenance เยอะ ถ้าเราไม่ต้องมานั่งเปลี่ยนหรือซักโซฟาบ่อยๆ อันนี้ก็เป็นวัสดุที่น่าสนใจค่ะ
วันนี้เราได้รับไอเดียใหม่ๆนะคะจากทั้งสองท่านทั้งคุณจือแล้วก็คุณวินด้วยต้องขอบคุณที่ให้เกียรติกับทาง Schneider Electric ในวันนี้ที่มาร่วมพูดคุยกันนะคะขอบคุณทั้งสองท่านค่ะ
ขอบคุณนะ
ขออนุญาตเรียนเชิญทั้งสองท่านบริเวณด้านหน้านะคะ
หลังจากพูดเราก็รู้สึกแบบยกภูเขาออกจากอกค่ะ แล้วก็หวังว่าทุกคนจะมีความสุขเนาะ เพราะว่าวันนี้ตั้งใจที่จะทำสไลด์ แล้วก็ตั้งใจที่จะมาพูดให้ทุกคนได้เข้าใจถึงความ Luxury แล้วก็ Sustainable แล้วก็ Innovation ที่ขาดไม่ได้เลยต้องขอบคุณ Schneider นะคะ ที่เลือกจือมาพูด จือรู้สึกเป็นเกียรติมากๆ งานนี้คือยิ่งใหญ่มาก ผู้ใหญ่เยอะมากทุกคนคือจือไม่คิดว่าแบบงานจะยิ่งใหญ่ขนาดนี้อะจะรู้สึกเป็นเกียรติมากเลย ก็ขอบคุณผู้ใหญ่ทุกท่านนะคะ แล้วก็ผู้เกี่ยวข้องทุกคนที่เลือกจือนะคะ Design Your Life วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ครั้งหน้าจือจะพาติดตามจือไปทำอะไรฝากติดตามกันด้วยนะคะ วันนี้จือไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบาย